ต่อเวทีค่ะ
Sound check ขอบคุณครั
ขอบคุณค่ะ
ไทยรถแห่นะครับ
บ
ตอนนี้เราอยู่
ขอมีไว้ด้วยครับ อาจารย์มอส
ชิเดี๋ยวขออนุญาตเช็คเศร้านะครับเวทีใหญ่ก่อนเนาะนะครับหลังจากนั้นจะ ส่งข้อมูลสืบต่อขอบคุณทีมงานไทยรถแห่นะครับขอบคุณมากๆขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจครับ FC แฟนคลับที่เดินทางมาจาก ใกล้ๆ
ก้อนเดียว
ที่มาตุ่มมาโฮม
ไม่ตกไม่ตก
ห้องตั๋วฝากดูไฟด้วยนะครับ ห้องตั๋วไฟไม่ติดนะครับ
เช็ค1 2เช็ค 1 2 เดี๋ยวขออนุญาตเบรกเช็คเศร้าแป๊บเดียวครับ
อะอะโอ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  นี่กำลังจะเช็คซาวด์นะครับ คนกำลังเยอะ
เช็คเช็ค เดี๋ยวสักครู่พี่น้องเนาะนะครับสักครู่หนึ่งเดี๋ยวขออนุญาตเช็คซาวด์บนเวทีจนให้พร้อมแล้วจะนำไปที่ส่งต่อทีมงานไทยรถแห่ยังไม่ไปไหนยังเสียงต่ออยู่ดินะครับทีมงานไทยรถแห่สาวน้อยลำเพลิน ประวัติเป็นลำเพลินลำแพนกับเสียงต่อคือเก่านะครับแต่ขออนุญาตเช็คความพร้อมบนเวทีให้เสร็จสิ้นก่อนจะนำน้องห้องกันเสียงเงาๆแต่สาวเดียวเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้พี่มอส ไปได้ไปพี่เอเดี๋ยวเช็คซาวเสร็จก่อนนะครับขออนุญาตสักครู่หนึ่ง
เช็คเช็ค เดี๋ยวทีมงาน สังกะสีปิดสังกะสีด้านนี้ให้ผมก่อนครับ ฝั่งนี้นะครับ ตอนนี้ผมจะเคลียร์ขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ทุกคนนะครับ ต้องออกข้างนอกให้ผมก่อนนะครับ FC พี่น้องที่ให้ความเมตตาทั้งหลายครับมื้อนี้
ไม่ทราบว่าด้านหน้าได้ยินเสียงไหมครับได้ยินเสียงไหมครับ ได้ยินเสียงพูดทีไหม ถ้าไม่ได้ยินขออนุญาตใช้เสียงของไทยรถแห่ให้ด้วยนะครับ ได้ยินบ่ไทยรถแห่ได้ยินบ่ขออนุญาตยืมเสียงจากบาทแน่ ได้ยินบ่ ขออนุญาตยืมเสียงทั้งรถแห่จากบาทแน่ประชาสัมพันธ์ให้คนออกรอบนอกสักครู่หนึ่งนะครับเพราะตอนนี้ทั้งพี่บ่ท่านดัง เนาะ ของใครดังของ ลำแพนดังไป ขอยืมไมค์ของไทยรถแห่ด้วย เดี๋ยวผู้จัดการมาเดี๋ยวไป ชื่อ หนึ่งสองเช็คเช็ค
เช็ด เปิดมากกับอาโหลด ขอให้พ่อพ่อแม่ FC ด้านหน้าเวที ไปซื้อบัตรซะก่อนเด้อจ้า
อุ้ยเว่าไทยอย่างดีว่ะ ไม่พูดให้มันจบโพ่งไปเลยล่ะ พูดให้มันตกโพ่งเลย
ปกติหนูบ่เว้าไทย หนูเว้าอีสานเพราะว่าหนูเป็นคนเว้าไทยแล้วมันเว้าบ่ถ่อง
บ่ทอง
เออแม่นจ้ะ
เอาประกาศประกาศประกาศออกไปข้างนอกก่อน
แล้ว ปกติแล้วหนูก็บ่ได้ขายสวยนำหนูขายขำ
บุ้ย อนาคตข้างหน้าหนูจะเล่นตลกนะลูก
รับได้ทุกบทค่ะ
ปกติแล้วหนูบอกว่าหนูไม่ได้ขายสวยหนูขายขำประมาณขออนุญาตตอนนี้เสียงนะครับขออนุญาตด้านนี้ขอสังกะสีปิดให้เรียบร้อยนะครับและขอความร่วมมือ FC แฟนคลับอุ้งอิงเป็นคนพูดลูกคราวนี้เสียงดังแล้ว
ให้เพิ่นออกไปข้างนอกก่อนไปซื้อบัตรจองตั๋ว
ออกไปข้างนอกซะก่อนเด้อจ้า
<laughs> ว่าอธิบายเขาจะหูสักกันว่าเราเป็นยังที่บอกให้กันเลย
จะขายบัตรแม่นบ่
ขอความร่วมมือนะครับขอความร่วมมือมือนี้เป็นมือแรกปีแรกวันแรกวันแรกด้วยนะครับวันนี้เพราะฉะนั้นให้องค์หญิงพูดว่า <laughs> ขอความร่วมมือ FC แฟนคลับอีพ่ออีแม่หักแพงสุขุสุขคนเนาะนะครับออกสู่ภายนอกข้างในไม่หายนะครับข้างในไม่หาย
เห็นบ่เพื่อนน่ารักอยู่เด้พ่อแม่ FC
มายัง มายัง
พอบอกปุ๊บก็ดังแล้วดังแล้วไม่ได้
โอเค เอาขออนุญาตอุ๋งอิงนะครับตอนนี้บนเวทีใหญ่งดใช้เสียงก่อนตอนนี้อาจจะใช้เสียงแล้ว
ค่ะ เอาก็อุ้งอิงอยากเว้า
เนอะ
รอ15 นาทีขออนุญาตเคลียร์คนออกนอกพื้นที่ก่อนนะครับตอนนี้ช่องทางลำโพงข้างซ้ายลำโพงด้านขวานี่ผมไม่ได้ให้รอดให้ปีนเด้อฝากประชาสัมพันธ์พี่น้องน้ำขันไฟสดมาสิอยากบอสโจกับผมอีกนะครับเพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะครับวันนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปยังแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาเที่ยวงานในวันนี้นะครับวันนี้ผมขออนุญาตเคลียร์พื้นที่พ่อพ่อแม่แม่ที่นั่งอยู่ศาสตร์อยู่เก้าอี้อยู่ทุกซอกทุกมุมครับพี่น้องครับวันนี้ผมขออนุญาตก่อนเด้อนะครับนอกวินาทีนี้เป็นต้นไปนะครับทุกท่านนะครับช่วยรบกวน
ซื้อแล้วซื้อแล้วจ้า ซื้อแล้วจ้า ซื้อแล้วจ้า
ลุกออกจากที่นั่งไป ซื้อบัตรซื้อตั๋วให้ผมก่อนนะครับพี่น้องครับ
อยู่นี่ละอยู่นี่ละ
มาเร็ว
เออ พ่อเอกไป
เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ
พ่อเอกสิไปเช็คซาวด์บ่
แผ่นล้อมนะครับจะไม่มีการเปิดทั้งสิ้นนะครับลำโพงด้านซ้ายและด้านขวานะครับเพราะว่าด้านหลังรั้วรอบยังขอบไม่ชิดนะครับศิลปินต้องการความปลอดภัยนะครับไม่รู้ว่าใครพกอะไรมาบ้างนะครับทั้งด้านหลังเวทีและด้านหน้าเวทีนะครับ ไม่อนุญาตให้ลอดข้างลำโพงไม่อนุญาตให้สั่งใครไปเปิดสังกะสีนะครับ นอกจากผมจะสั่งได้คนเดียวนะครับ ตอนนี้ขอความร่วมมือท่านทุกท่านเลยนะครับทั้งยูทูบเบอร์นะครับผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในลานแห่งนี้นะครับนอกจาก sound engineer นะครับขอเชิญก่อนนะครับ
เอาขอความกรุณาขอความกรุณา คันพี่น้องออกว่าเหมือน กับว่าในมวลเที่ยวเลย เนาะนะครับ
ตอนนี้ เดี๋ยวไทยรถแห่จะเล่นต่อนะครับหลังจากที่บนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์เราเช็คซาวด์เสร็จแล้ว นะครับ ไทยรถแห่จะเล่นต่อ
พี่น้องเฮาถ้าอยากเบิ่งไว้ก็มวลเสือนเกิดเสือนเร็วขอความร่วมมือทุกท่านนะครับขอความร่วมมือที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องด้านใน
แม่สิกินแม่นบ่ ให้อุ้งอิงกับสิกินคือกันบ่เทื่อนี่
สอหอคอยกินก๋วยเตี๋ยวแล้วไปสอหอไอ้แกะ
โอ้ยเสียอามมาแล้วค่ะเสียอามมาแล้ว
จ่าแกะอยู่ไหนจ่าแกะ
จ๋า
ในเต็นท์ด้วยเหรอ ทั้งทุกคนเลยนะครับนอกจากแม่ค้า
กฎระเบียบการดูหมอลำ
นะครับร้านค้ากำหนดให้มีแค่ร้านละ2 ร้านนะครับ น้องแป้งดูให้พี่ด้วยน้องแป้ง น้องแป้งยายบุตรรบกวนดูให้ด้วยนะครับตามร้านค้า นอกจาก sound engineer นะครับจะอยู่ในนี้ เจ้าหน้าที่สำหรับเจ้าหน้าที่
ขอความร่วมมือด้วยนะขอความร่วมมือกับทางยูทูบเบอร์ด้วยนะครับขอความร่วมมือด้วยโจ สนับสนุนกันงานนี้ซุ่มเฮาคันซุ่มเฮาบ่เบิ่งแย่งกันผู้ใดสิเบิ่งแย่งไทยเฮาเนาะ
สำหรับคนที่จะเข้าออกได้จะมีบัตรห้อยคอนะครับเป็นบัตรสตาฟที่ผอ.พีทหรือว่าพี่พีทเขาจะจัดทำให้เป็นสายห้อยคอนะครับที่บ่งบอกถึง สัญลักษณ์ นะครับ การเป็นสมาชิกของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับ
สวัสดีครับ
และ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะ
ยอดสุดยอด
JO2 ครับ
ครับ
โอเคสุดยอดเลย
จะมีบัตรห้อยคอนะครับบัตรสตาฟนะครับ
ฝากช่องน้ำเนี้ยครับ
ชื่อ
นอกนั้น
บ่าววัดเมืองสกล JO2 OFFICIAL
ไม่มีนะครับ
โอเค
ครับ
ฝากพี่น้องกดไลค์กด
เราขอความกรุณาด้วยนะครับพี่น้อง
ใช่ครับสวัสดี
พี่น้องหน้าเวทีลุก
พบกันคลิปหน้าครับ